ค่ะเมย์ จุฬารัตน์ แสนไชยค่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็ตอนนี้มีโครงการเบลมอนต์เรสซิเดนนะคะที่เชียงใหม่หางดงค่ะ แล้วก็ในกลุ่มของโรงแรมตอนนี้ดูแลธุรกิจของ Alexa Hostel นิมมานค่ะ ได้ประโยชน์มากๆ คือทำให้เราเข้าใจความคิดตัวเอง เข้าใจตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนเหมาะกับการทำธุรกิจประเภทไหน แล้วก็มีศักยภาพด้านไหนที่เราน่าจะสามารถพัฒนาต่อไปเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ต่อยอดธุรกิจได้อีกค่ะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่จริงๆต้องบอกว่าเออโชคดีที่สามีเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็เข้าใจกันทั้งคู่นะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือมันทำให้เราเข้าใจแล้วก็มองมุมมองของแต่ละคนได้ชัดเจนมากขึ้นว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น เออแล้วทำไมเออเราถึงคล้อยตามเขา มันด้วยเหตุผลอะไร มันเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวหรือว่ามันเป็นเพราะเอ๊ะเราถูกชักจูงได้ง่าย แต่ว่าสุดท้ายเราเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันมากขึ้นค่ะหลักๆคือสิ่งที่อยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำค่ะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าทำไปแล้วจะดีไหมจะเหมาะกับเราหรือเปล่า อันนี้อันนี้คือสำคัญเลยทำให้เราเห็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็โอกาสในการพัฒนาธุรกิจต่อไปค่ะ อย่าลังเลเลยค่ะ มันคุ้มมาก มันคือการทำแค่ครั้งเดียว แล้วเราสามารถใช้ไปได้ตลอดชีวิตอายุการทำงานของเรา หรือแม้แต่การใช้ชีวิต หรือแม้แต่การแนะนำความคิดเห็นบางอย่างให้กับคนที่เรารัก คนที่อยู่ข้างตัวเรา ทำให้เหมือนบางทีเป็นการเปิดโอกาสตัวเอง แล้วก็เปิดโอกาสคนที่อยู่รอบตัวเราด้วยค่ะ ซึ่งดีกับทุกคน ถ้าเราเริ่มทำตอนนี้เราก็รู้เลยตอนนี้ค่ะ